ไปดูคนญี่ปุ่นแท้ๆก็แต่งโฟล์กันยังไง รวมตัวกันอีกแล้วครับ meeting รถโฟล์คที่จังหวัดไอจิประเทศญี่ปุ่น ริมชายหาดอิซุมิ ชื่องาน Chitafornia ครับ
このイベントは愛知県のいすみビーチで開催します。
จริงๆ เมืองนี้ชื่อว่าเมืองชิตะ ตั้งชื่องานว่า Chitafornia ซึ่งเป็นการเล่นคำกับชื่อเมืองแคลิฟอร์เนียในอเมริกา ซึ่งเป็นเมืองที่มีจำนวนรถโฟล์คและคนคลั่งไคล้รถ Volkswagen Aircooled เป็นอันดับต้นของโลก และอยู่ริมทะเลเหมือนกัน งานจัดช่วงเดือนตุลาคม nature ของคนญี่ปุ่นจะค่อนข้างตรงเวลา อย่างงานนี้จัดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็นเขาก็จะเริ่มเดินทางมากันก่อน 9 โมงเช้า เกือบเต็มพื้นที่แล้ว พอบ่าย 3 ก็จะเริ่มแยกย้าย เทศกาลที่นี่ไม่มีดนตรีสดนะ แต่ผมก็ชอบ เพราะว่ามันได้ความเงียบสงบดี แต่เพื่อนคนญี่ปุ่นของผมบางคนก็บอกว่าชอบเทศกาลที่ไทยมากกว่า เพราะมันมีความสนุกของผู้คนและดนตรี และที่นี่ไม่มีแอลกอฮอล์ขายนะ แล้วก็ไม่มีใครเอาแอลกอฮอล์มาดื่มด้วย แต่ผมเข้าใจเลย เพราะว่ากฎหมายที่นี่ค่อนข้างเข้มงวด แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วย ผมว่ามันได้ feel ดีนะ มาปิกนิก Family Trip กับเพื่อนๆและครอบครัว แบบสไตล์นิปปอนแท้ๆไปะไปเดินเล่นกัน
行きましょう。楽しそうな。
นี่นะครับ ถ้าใครมาเช้าๆนะครับ ก็สามารถจับจองพื้นที่วิวสวยๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ริมชายหาด
このイベントには美しい車がたくさんあります。
รถเรียงรายเต็มไปหมดเลย 4月はオレンジバッグ
あ、オレンジバッグ、はい。
行きました。
ああ、波があれば行きたいんですけど。
เขาเล่นเซิร์ฟด้วยเหรอทั้งคู่เลย
すごいな。
แล้วเขาเล่นได้ป่าววันเนี้ย
今日もやります。
今日やります。はい。
おお、すごい。
คุณโอกาซังกับเพื่อนพกเซิร์ฟมาเล่นกันจริงๆเลย แต่ว่ากำลังรอคลื่นทะเลอยู่
ตอนแรกผมก็นึกว่าวางเป็น prop เฉยๆบนหลังคารถ เจอเซิร์ฟเฟอร์ตัวจริงซะแล้ว
本物のサーファー。
โอ้ คันนี้ย่นคานมุดซุ้มกำลังสวยเลย ตรอประเทศไทยไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่ๆเลย คันนี้กวาดรางวัลมาหลาย festival แล้ว คุณซูจิเอะกับ notchback สีแดงปี 1964 สีชุด match กับรถพอดีเลยครับ
写真を撮ってくれて本当にありがとうございました。
เก็บภาพกับพี่เจ้าของรถเป็นที่ระลึก เจอสายเซิร์ฟเฟอร์ตัวจริงอีก2คน ผมว่ามันก็เป็นความท้าทายที่น่าสนุกดี เพราะไม่ใช่ทุกวันจะมีคลื่นทะเลนะ อาจจะได้เซิร์ฟหรือไม่ได้เซิร์ฟก็ได้ แต่ทุกคนก็ยังตั้งใจมา แจกสติกเกอร์ VOLKSTORY ตามธรรมเนียมครับ แค่ออกเดินทางคุณก็จะได้พบผู้คนเรื่องราวแรงบันดาลใจใหม่ๆ สมกับชื่อ Volkswagen ที่แปลว่ารถของประชาชน ทำให้ผู้คนที่หลงใหลในรถโฟล์กจากหลายที่ทั่วทุกมุมโลกได้มารู้จักกัน
ได้เวลามาขิงกันแล้ว ยืดอกพกถ้วย
ได้เวลามารับรางวัลกันแล้วครับ รถที่ได้รางวัลจะมารวมตัวกันจอดที่หน้างาน รางวัลก็จะมีแตกต่างกันไปครับ Best Type 1
รถเต่าที่สวยที่สุด
Best Type 2
รถตู้แวนที่สวยที่สุด
พอดีเจ็บคอเลยให้น้องสาวมาพากแทน นะ
Best Type 3
รถไทยสารที่สุโกยที่สุด
แล้วก็จะมีรางวัล Most Fun จะเป็นรถที่
แต่งได้สนุกสนุกที่สุด
รางวัลสูงสุดคือ Best Award ก็คือลุงเต่าจอไข่ไฟนมสีเทาคันนี้ ผมชอบคันนี้ครับ ไม่ได้แต่งหวือหวา แต่สีฟ้าคันนี้เหมาะกับท้องฟ้าและทะเลของที่นี่มาก
この青い色は
โซราโตอุมิโนอิโรมิไตเนะ
ล้อคันนี้มันงามจริงๆจนผมอยากจะหิ้วกลับประเทศไทยเลย
อ่ะคันนี้ lowrider อย่างเท่
かっこいいですね。
รถที่จะต่ำได้ขนาดนี้ต้องติดถุงลมนะครับ เพื่อให้ปรับความสูงขึ้นลงได้แบบ custom ไม่งั้นวิ่งในชีวิตจริงไม่ได้แน่ๆนะฮะ มีที่ยึดจักรยานด้วยสำหรับสายปั่น บอกได้เลยว่ารถหลายคันที่นี่ติด accessory และของแต่งที่ผลิตในประเทศไทยอย่างเยอะ บางคนไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งผลิตของแต่งรถโฟล์กอันดับต้นๆของโลกเลย
แต่ละคนเขาก็จะแต่งรถกันมาเต็มที่เลย เพราะว่าในงานเนี่ยเขาจะมีประกวดรถด้วย คาบริโอเล่เปิดประทุนตรงยุคเยอรมันแท้ๆ ระบบ manual ใช้มือปลดล็อกและดันไปด้านหลังเพื่อเปิดประทุน ต้องออกแรงกันหน่อย เพราะยุคนั้นยังไม่มีระบบ automatic บอกได้เลยว่า2คันนี้เครื่องใหญ่ไม่ได้มาเล่นๆ อากาศวันนี้ก็กำลังดีครับ ประมาณ 15 องศา เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง今日はいい天気ですね。งานนี้ก็สเกลไม่ใหญ่มากนะ เพราะว่าอยู่ชานเมือง ถ้าเป็นงานใหญ่ในโตเกียวเนี่ย ในเมืองเขาจะแต่งกันสุดและจัดกว่านี้อีก ถ้ามีที่ว่างข้างๆ ผมก็อยากจะนอนข้างๆน้องเหมือนกันนะครับ เพราะอากาศมันดีเหลือเกิน ดาวเด่นของงานต้องยกให้น้องเขาเลย เพราะมีแต่คนมาขอถ่ายรูป
大きくてかわいいね。
มาถึงแล้วเพื่อนของพวกเราเองเทลาซังเจ้าของรถคันนี้ น่าจะเป็นคนที่เดินทางมาไกลที่สุดแล้วในงาน เพราะต้องขนรถลงเรือมาจากเกาะฮอกไกโด ใช้เวลาเดินทางบนเรือถึง 2 วันเต็มๆกว่าจะมาถึงที่งาน เทรลเลอร์ด้านหลังสั่งตรงมาจากอเมริกา เรานัดเจอกันที่งานนี้ แล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะเดินทางไปหาเทลาซังที่เวิร์กช็อปและร้านของเขา รอติดตาม VOLKSTORY ตะลุยฮอกไกโดในคลิปต่อๆไปนะครับ เอาจริงๆผมก็นึกว่าอยู่ลองบีชแคลิฟอร์เนียเหมือนกันนะเนี่ย รถเต่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ได้รับรางวัลในงาน character จัดชัดเจน แอบใส่ detail แถบกันชนสีชมพูด้วย
ลุงมาเข้มเว้ย Midnight Rainbow
คันนี้เอาเกียร์ Vintage Speed ของรถตู้มา custom แปลงใส่ จะมีอะไรดีไปกว่าการที่ได้เจอผู้คนใหม่ๆ ได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน มีคนญี่ปุ่นหลายคนเลยที่ชอบประเทศไทยมาก พอรู้ว่าเราเป็นคนไทยก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี Custom hot rod คันเดียวในงานเลย ดิบและเท่ดี
ดิบกว่านี้ก็หมูในตลาดแล้วครับ
かわいいですね。
แนะนำว่าให้ดูพยากรณ์อากาศก่อนมาด้วยนะครับ กรมอุตุของที่นี่ค่อนข้างเป๊ะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว ถ้าดูพยากรณ์แล้วมีฝนตก แนะนำให้พกร่ม พกเสื้อกันฝนมา จะได้ไม่เสียบรรยากาศครับ ใครชอบเข้ม ไม่ชอบความเงาของโครเมียมเยอะๆ ไอเดียนี้ก็ไม่เลวครับ เลนไฟหน้า ไฟท้าย เป็นสีดำ smoke กันชนหน้าหลัง กรอบไฟหน้า ท่อไอเสีย พ่นสีดำ powder coat ทั้งหมดคิ้วรอบคันก็ตัดออกหมดเลย แหมผมเลยอยากฟังเสียงท่อจริงๆ มา Japan จะเจอของ Made in Thailand เพียบเลย นี่ก็อีกหนึ่งชิ้น Luggage Rack หรือ rack วางของท้ายรถ คือหนึ่งใน accessory ที่ทางเราส่งไปญี่ปุ่น โอเค ได้เวลาเดินทางต่อ จบแล้วนะครับกับงาน Chitafornia อย่าลืมติดตาม VOLKSTORY ตะลุย Japan ใน EP ต่อๆไป เรายังไปอีกหลายที่ ถ้าไม่อยากพลาดอัปเดตใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe VOLKSTORY ทุกช่องทางด้วยนะครับ今日は以上です。本当にありがとうございました。